สำหรับใครที่มองหาปุ๋ยใส่ต้นไม้นะคะ อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านคลิปนี้ ต้นไม้พืชต่างๆ ก็เหมือนกับมนุษย์ ยิ่งได้รับสารอาหารที่ดี เราก็จะแข็งแรง ไม่เป็นโรค ต้นไม้ก็เช่นกันค่ะ คลิปนี้เรามาแนะนำสำหรับคนที่กำลังมองหาสิ่งที่เป็นอาหารดีๆ ให้ต้นไม้ เราแนะนำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงคืออะไร และเหมาะกับพืชแบบไหน มาฟังกันค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง จุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ต่อพืช เป็นสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กที่พบได้ทั่วไปตามธรรมชาติ ทำหน้าที่กำจัดของเสียก๊าซและสารพิษต่างๆ ประโยชน์ของจุลินทรีย์คือ เพิ่มธาตุไนโตรเจนในดิน ไนโตรเจนเป็นอาหารหลักของพืช และช่วยกำจัดของเสียในดินหรือน้ำ ย่อยสลายของเสียหรือวัตถุอินทรีย์ที่อยู่ในดิน ให้พืชสามารถดูดซึมไปใช้ประโยชน์ได้ง่ายขึ้น และยังทำให้ระบบรากหาอาหารได้ดีขึ้น ทำให้การเจริญเติบโตได้ดี แถมยังป้องกันยับยั้งจุลินทรีย์ที่ไม่ดีที่ทำให้เกิดโรคพืชอีกด้วย และจุลินทรีย์สามารถใช้ปรับสภาพน้ำในบ่อได้ด้วย จริงๆ แล้วจุลินทรีย์เหมาะกับพืชทุกประเภท ยิ่งเป็นพืชที่ปลูกไว้ทานเองที่บ้าน ยิ่งควรใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมากกว่าใช้ปุ๋ยเคมี ซึ่งสามารถนำมาใช้แทนปุ๋ยเคมีได้ วิธีใช้ง่ายนิดเดียวค่ะ แค่ผสมน้ำอย่างในคลิป แล้วก็สามารถรดน้ำต้นไม้ได้เลยค่ะ จริงๆ แล้วทางสวนของเราใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมานานกว่า 3 ปี ผลที่เห็นก็มีดังนี้ค่ะ หรือจะใช้วิธีนี้สำหรับต้นไม้ที่มีขนาดใหญ่หรือนอกกระถาง เพื่อให้ได้จุลินทรีย์ที่ทั่วถึง ยิ่งใช้เยอะยิ่งดีกับดินและพืชที่เราปลูก และท่านใดที่สนใจทางเราขายอยู่ที่ขวดละ 35 บาท โปรโมชั่น 3 ขวด 100 บาท ขนาดขวด 1.5 ลิตร มาเติมอาหารที่ดีเหมาะกับพืชกันนะคะ ขอบคุณค่ะ